อีกสภาวัฒนธรรมหนึ่งนะฮะมาจากอำเภอด่านมะขามเตี้ย
ด่านมะขามเตี้ย นำอะไรมาคะ
แกงคั่วไก่หน่อไม้ดอง
ค่ะ
แล้วก็ยังนำของหวานมาด้วยนะบัวลอยยวน
ของหวานนี้ชื่อชื่ออะไรคะ
บัวลอยยวนหรือบัวลอยควาย
ใครเคยรับประทานบ้างคะบัวลอยควาย
โอ้โห นะ
ค่ะ
ชื่อแต่ละพื้นที่ตำ
จำได้
ขนมแล้วก็
แฟนแฟนคลับมาแล้ว เขินเลยไม่กล้าพูดเลย
ลูกปัดสลัดงา
ลูกปัด
และก่อย
สบาย
นี้
นักท่องเที่ยวเดินไปที่ การแสดงแสงสีเสียงนะคะเมื่อวานมีคนมาถามหานะคะว่า
เหลือประมาณสัก
สิบห้านาที
สิบห้านาทีการแสดงแสงเสียงนั้นก็จะเริ่ม ให้ท่านได้ชมกันตอนนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยและตอบคำถามกันแล้วรับของรางวัลจาก